สวัสดีค่ะ ตื่นกันหรือยังคะเช้าเช้านี้ วันนี้ครูป่านมีสอนตอนหกโมงเช้า อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าสอนออนไลน์ไปที่ชิคาโกน้องอายุหกขวบนะคะ แต่วันนี้ก่อนจะสอนตัวเองก็อาจจะต้องวอร์มเสียงก่อนนะ เพราะว่ามันเช้ามากเลย ตื่นตั้งแต่ นอนไม่หลับตื่นตอนตีสาม นะตอนนี้เกือบหกโมงแล้ว แต่เสียงยังหนาๆอยู่เลย นะ เสียงหนาๆมาก เพราะฉะนั้นใครที่ตื่นมาแล้วเสียงหนารู้สึกว่าเสียงมันแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเหมือนรู้สึกว่าสายเสียงมันบวมๆอะไรเงี้ยนะ เราลองทำมายืดสายเสียงก่อนละกันนะคะ เช้าๆ ผู้หญิงนะคะ สเกล ลองเป่าปากกันดู ตัวเป่าปากแบบนี้นะ อันนี้เอาไปใช้ได้ทั้ง ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ร้องเพลงตอนเช้า แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เสียง วันนี้ใครไปทำงานต้องมี present มีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองวอร์มเสียงกันดูเช้าๆเนาะ ตัวสเกล ยาวๆแบบนี้นะคะ จะช่วยยืดสายเสียงเช้าๆ เป่าปาก ถ้ายากให้ใช้มือช่วยดัน หรือใช้สองมืองี้ก็ได้ ไม่ให้เสียงมันแบนมาก ไม่ให้เป็น อันนี้จะเป็นเค้นมาก แล้วเดี๋ยวจะเจ็บคอนะคะ หรือว่ามันลึกเกินไป อันนี้ก็ไม่เอา เสียงมันออกยาก เอาปกติธรรมดา ลองดูค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ สูงขึ้นไปให้เบาลง เช้าๆ ถ้ายังไม่ถึงไม่ต้องเค้น ไม่ต้องเค้นนะคะ ใครเป่าปากไม่ได้ ลองทำเป็นตัว คู่ ใครทำเป่าปากไม่ได้ทำรอเรือสระอูก่อน ปากเป็นอูลิปส์ก็คือ ลักษณะนี้เป็น ใครยังทำยาก ลมยังไม่สม่ำเสมอ ใช้คำว่าขู่นะคะขยับขากรรไกรตรงนี้ คู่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 เช้าเช้าครูป่านอาจจะไม่ทำสูงมากนะคะแล้วก็กลับลงมา คู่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  ตัวต่ำใครทำไม่ถึงให้ใช้เบาๆ ไว้นะคะถ้าเป็นผู้ชายล่ะผู้ชายจะต้องเริ่มต่ำกว่านี้นะคะ อันนี้ครูป่านร้องในโทนผู้ชายให้ฟังนะ ใครเป่าปากได้ก็ลองเป่าปาก ลองดูค่ะ ใครไม่ได้เป็น ผู้ชายจะสูงมาก นะตัวนี้ถ้าทำไม่ถึงก็ไม่ต้องทำตรงนี้นะคะแต่ครูป่านกลับลงมา ได้ยินเสียงชัดไหมคะ <laughs> ใช้ได้หมดนะคะสเกลเนี้ยวอร์มเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสไตล์ จะร้องเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำหรือว่าจะเป็นเพลง ฝรั่งเพลงอังกฤษเพลงไทยได้หมดนะคะมันจะเป็นตัวที่ทำให้เสียงของเราพร้อมที่จะทำงานแล้วก็ขึ้นสูงได้อย่างสบายก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราก็ค่อยไปเพิ่มน้ำหนัก ให้มันอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็อยากเช้าๆเนี่ยอยากให้มันแบบสบายๆเหมือนเวลาเราจะออกกำลังกายเนาะเราก็ต้อง warm up เราต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนนะคะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะคะโอเคค่ะสเกลนี้ผ่านไปถ้าเกิดว่าใครเป่าปากอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราตัวครูเสร็จแล้วเราลองใส่เป็นกอไก่ นะคะสระอุ กุนะคะลองทำคำว่ากุดูครูป่านใช้สเกลให้ผู้ชายก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมขยับขากรรไกรนะคะ ขยับขากรรไกรมันจะทำให้มีช่องข้างในเพื่อมันจะขึ้นไปก้องกังวานข้างบนได้ดีหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราร้องไม่ขยับขากรรไกรเป็นกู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 มันอาจจะทำให้เกิดอาการเค้นได้นะคะ ลองดูนะคะผู้ชาย กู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  กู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  กลับลงมาค่ะ ตอนนี้มีผู้หญิงดูอยู่บ้างไหมคะ อ่า ถ้ายังไม่มีรู้สึกจะเป็นผู้ชายเนาะ อ๋อ ถ้ามีผู้หญิงด้วยครูป่านจะไปสเกลของผู้หญิงก่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาสเกลของผู้ชายอีกทีนึง อ่า ผู้หญิงสูงหน่อยนะคะกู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  อย่าลืมหายใจเข้าหน้าท้องป่องออกนะคะ เวลาร้องก็หน้าท้องค่อยๆยุบยุบยุบเข้ามา อ่าผู้หญิงลงมาค่ะ เพราะว่าเด็กจะสูงไป กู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 ขยับแผ่นไกลกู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  กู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  กูนะคะ ตัวนี้จะต่ำมากสำหรับผู้หญิง ก็ลองเบาๆแล้วกันนะคะอะไรต่อไปสเกลที่ดีเหมือนกันนะคะ สเกลที่ดีเหมือนกันก็คือของผู้ชาย ลองทำตัวนี้ดูนะคะ อ่ะโอเคคุณขึ้นสูงหน่อยค่ะ เป็นอันนี้เลย ลองใช้คำว่ากูดูเหมือนเดิมนะคะ กู กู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  กลับขึ้นอีกเที่ยวหนึ่งกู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 นะคะสองเที่ยวเป็น กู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  กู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  กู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 อันนี้ของผู้ชายนะคะกู ของผู้หญิงค่ะ ของผู้หญิงค่ะ ขยับขันไกล อีกตัวหนึ่งค่ะลองร้องเอง ตัวหนึ่งค่ะ อ่าเอาละค่ะเดี๋ยว ครูป่านจะต้องไปเตรียมตัวสอนออนไลน์ น้องหกขวบที่ชิคาโกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยว เอ่ออาจจะเป็นช่วงเย็นๆจะมา ชวนกันวอร์มเสียงอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เผื่อใครมีงานร้องเพลงกลางคืนหรือคืนนี้จะต้องไปร้องคาราโอเกะนะเราก็ต้องวอร์มเสียงก่อนนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาวอร์มเสียงให้ทุกคนทุกๆวันนะคะเช้าและเย็น นะคะขอบคุณมากที่วันนี้เข้ามาชมนะคะและเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ปิดก่อนนะจ๊ะ ปิดยังไงล่ะจ๊ะ